สวัสดีครับ พบกับโชติวินเทจ Facebook และ คนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมา อธิบายวิธีการใช้งานนะ เตา Coleman นะครับ น้ำมันเบนซินขาวนะครับสองหัวนะครับ ตัวนี้เป็นรหัสตัวนี้นะครับ สี่หนึ่งสี่ นะครับอ่าตัวนี้เป็น สี่หนึ่งสี่ นะครับ สี่หนึ่งสี่ จะเป็นอ่าขนาดเท่ากับ สี่หนึ่งสาม นะ เป็นรุ่น ขนาดใหญ่นะครับ อ่าแต่จริงๆแล้ว Coleman มันมีเตาสามหัวด้วยนะ แต่ว่าหลังๆเขาไม่ได้ผลิตแล้วนะครับ มันไม่เป็นที่นิยมแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นหัวเดียวนะครับ หัวเดียวตัวเล็กๆ อย่างพวก ห้าศูนย์สอง นะครับ พวก ห้าสามสาม พวกนั้นนะครับ กับ สองหัวนะ สองหัวก็จะมี สอง ขนาดนะครับ สองหัวก็จะมีรหัส สี่สองห้า นะครับ ซึ่งเป็นขนาดเล็กกว่านี้นะ สี่สองห้า มันจะเล็กกว่าพวก สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสี่ นะครับ สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสี่ จะเป็น สองหัวขนาดใหญ่นะอ่าระยะห่างมันจะห่างกว่ากันนะครับ ระยะห่างมันจะมันสามารถใช้กับกระทะใบใหญ่ๆได้หม้อใบใหญ่ได้นะของตัว สี่หนึ่งสาม กับ สี่หนึ่งสี่ นะ ที่มันแตกต่างกันนะครับ สี่หนึ่งสาม กับ สี่หนึ่งสี่ ก็จะ เป็นถังนะครับ สี่หนึ่งสาม จะเป็นถังแดงนะ สี่หนึ่งสี่ จะเป็นถังเทานะครับ แล้วก็ตัว ตัวเคสเนี่ย สี่หนึ่งสาม เนี่ยจะเป็นยังเป็นเคสลายอยู่นะครับ ยังเป็นตัวลายอยู่นะ แต่ สี่หนึ่งสี่ เนี่ยเป็นตัวเรียบแล้วนะครับ อ่าเป็นเคสเรียบแล้วนะครับอ่ะก็เดี๋ยวจะมาอธิบายวิธีการใช้งานก่อนนะครับ อ่าสเปคก่อน สเปคก็คือตัว อ่าตัวถังน้ำมันของรุ่นนี้เนี่ย อ่าทั้ง สี่หนึ่งสาม กับ สี่หนึ่งสี่ เนี่ยมัน จุน้ำมันได้ประมาณ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ หรือคร่าวๆก็คือ หนึ่ง ลิตรครึ่งนะ เราสามารถใส่น้ำมันได้ หนึ่ง ลิตรครึ่งนะครับอ่าอ่า หนึ่งน้ำมัน หนึ่ง ลิตรครึ่งเนี่ยเราต้องอัดลมนะครับ ก็คือก่อนที่จะทำการจุดนะ ต้องอัดลมตามสเปคเลยตามคู่มือเลยคือ สามสิบห้า ครั้งนะ แต่ผมเนี่ยผมแนะนำให้อัดที่ สี่สิบ ครั้งเลยนะครับ ถ้าเราใส่น้ำมัน หนึ่ง ลิตรครึ่งนะ ให้เราอัดครั้งแรกเนี่ย สี่สิบ ครั้งนะครับ เมื่อเตามันติดแล้วนะครับ ใช้งานแล้วเราก็อัดเพิ่มไปอีก หกสิบ ครั้งนะ รวมเป็นร้อยครั้งนะครับ แต่ถ้าน้ำมันเราน้อยกว่านั้น เราก็ต้องอัดเยอะกว่านั้นนะ เพื่อการใช้งานที่มันยาวนานนะครับ ถ้าเราอัดน้อยถามว่าได้ไหมอัดน้อยก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะหมดเร็วแค่นั้นเองนะครับ เพราะด้วยตัวถังมันใหญ่นะ ตัวถังมันใหญ่ เพราะฉะนั้นปริมาณพื้นที่ที่ ลมมันเข้าไปมันต้องต้องเยอะนะครับ แล้วก็ตัววาล์วนะครับ ตัวนี้จะเป็นวาล์วหลักนะ ตรงตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นวาล์วอุดน้ำมันด้วยนะครับ เขาจะอุดน้ำมันอยู่ตำแหน่งนี้นะก็คือตัววาล์วนะมันจะเป็น taper อุดน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ พร้อมกับตัวเข็มนะครับ ไปทำความสะอาดนมหนูด้วยนะ อ่า ก็คือตัววาล์วเนี่ยมีมีหน้าที่ทั้งอุดน้ำมันด้วย แล้วก็ทำความสะอาดนมหนูด้วยเลยในตัวเดียวนะครับ ในตัวเดียวกันเลยนะ ส่วนตัววาล์วตัวเล็กนี่ครับ ตัววาล์วตัวเล็กเนี่ยถ้าเรา ขึ้นบนอย่างเงี้ย ถ้าเราเอาตัวตัวเล็กขึ้นบนอย่างเงี้ยคืออุดน้ำมันนะครับ คือสำหรับตอนตอนจุดนะ คือตอนจุดเนี่ย อ่าระบบของตัว Coleman เนี่ยตอนที่เราจุดตะเกียงเนี่ยหรือจุดเตาเนี่ยเขาจะใช้แค่ไอระเหยขึ้นมาจุดนะครับเขาจะใช้แค่ไอระเหยขึ้นมาจุด ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ถ้ายกขึ้นบนมันจะไปอุดรูน้ำมันที่หลักล่างนะครับ มันจะให้เฉพาะไอระเหยที่ออกมานะครับ พอเราจุดติดแล้วนะครับ เปลวไฟเป็นสีฟ้าแล้วเราก็หมุนลงนะครับ เพื่อที่จะดึงให้น้ำมันมันขึ้นมาในระบบเต็มที่นะ ก็คือเอาลงนะ ก็คือยกเข็มอุดน้ำมันขึ้นนะครับ มันจะสลับกันนะ เอาขึ้นคืออุดน้ำมันนะครับ เอาลงก็คือเปิดน้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ประมาณนี้ตอนจุดเราก็ต้องเอาขึ้นนะ อัดลม สี่สิบ ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแสดงวิธีการจุดด้วยนะ ก็คืออัดลม สี่สิบ ครั้งนะครับ เปิดวาล์วอัดลมไปเลยครับ สี่สิบ ครั้งนะครับ ตรงนี้ผมใส่น้ำมันไปไม่ถึงลิตรนะ ไม่ถึงลิตร แต่ผมก็จะอัดลมครั้งแรก สี่สิบ ครั้งเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็มันอยู่ที่ครั้งที่สองนะครับ ที่เราจุดติดแล้วอ่ะ อ่า ว่าเราต้องอัดเพิ่มไปเยอะนะครับ อ่ะ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาปิดวาล์วที่สองนะ อ่า ปิดวาล์วที่สอง ปิดวาล์วที่สองก็คือหมุน หมุน อ่า ทางขวานะครับ หมุนขวาเนี่ยมันจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับ ก็ปิดนะครับ ปิดวาล์วที่สองก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดไฟนะครับ จ่อไว้นะครับ เปิดไฟจ่อไว้แล้วก็เปิดวาล์ว เปิดวาล์วขึ้นมาครับ อ่า ให้ไฟมันติดประมาณนี้นะครับ อ่า ให้ไฟมันติดก่อน ก็คือหลักการมันก็จะเหมือนตะเกียงนะ ก็คือเขาจะใช้ไฟไอสีไอเปลวสีส้มๆเนี่ย เผาท่อเจนให้มันร้อนนะครับ เพราะเมื่อท่อเจนมันร้อนแล้วนะครับ ไอละอ่าเบนซินมันก็จะระเหยกลายเป็นไอแก๊สนะ อ่า ตัวน้ำมันมันก็จะระเหยกลายเป็นไอแก๊ส มันก็จะให้เปลวสีฟ้าๆเหมือนกับเปลวเตาแก๊สที่เราใช้งานกันเลยนะครับ เอาระยะเวลาในการเผาให้ท่อเจนมันร้อนนะครับ มันขึ้นอยู่กับอากาศด้วยนะ ถ้าอากาศเย็นมันก็จะใช้เวลานานนะครับ ถ้าอากาศร้อนมันก็เร็วขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ปริมาณน้ำมันในถังปริมาณลมก็มีผลเช่นกันนะครับ เห็นไหม อ่า ประมาณสัก สี่สิบ วิประมาณนั้นนะครับ มันก็จะเป็นเปลวสีฟ้าๆและอาจจะมีส้มๆอยู่บ้างนะครับ ให้เราหมุนตัววาล์วเล็กลงเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดวาล์วนะครับ เปิดวาล์วให้สุดนะ แล้วก็อัดลมเพิ่มนะครับ เปลวสีส้มๆมันก็จะหายไปนะ คือลมมันน้อยครับ ลมมันน้อยก็มีส่วนทำให้เป็นไฟเป็นสีส้มเหมือนกันนะ อ่า เราก็ต้องอัดลมเพิ่มนะครับ เพราะว่าผมเติมน้ำมันไว้น้อยนะครับ เราก็ต้องอัดลมเพิ่มเห็นไหมครับ พอเราอัดลมเพิ่มเปลวมันก็จะกลายเป็นสีฟ้าโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ อ่า คือความร้อนเขาได้แล้วนะครับ ไอระเหยเขาไอระเหยเป็นเขาเต็มที่แล้วนะครับ อ่า ทีนี้ อ่า เตาสองหัวเนี่ยทั้ง สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสี่ หรือ สี่สองห้า ก็เหมือนกันนะครับ ตัวที่แรงที่สุดก็จะเป็นตัวไอหัวหลักตัวนี้นะครับ หัวที่หนึ่งเนี่ยจะแรงนะ มันจะมีความแรงที่สุด แต่ถ้าเราต้องการใช้สองหัวเนี่ย หัวที่สองเนี่ยไฟมันจะเบาลงนะ เพราะว่าระยะการเดินทางของไอแก๊สมันยาวขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดหัวที่สองดูนะ สังเกตหัวที่หนึ่งนะครับ พอเราเปิดหัวที่สองเนี่ย หัวที่หนึ่งมันจะ drop ลงทันทีเลยนะครับ ไฟมันจะ drop ลง อ่าเห็นไหมสังเกตเห็นไหม ท่านสังเกตเห็นไหมครับพอเราเปิดหัวที่สองเนี่ยหัวที่หนึ่งมันจะ drop ลงเลยนะครับแล้วก็การเปิดหัวที่สองนะครับ ก็คือต้องเปิดให้สุดนะ วาล์วหัวที่สองเนี่ยคือต้องเปิดให้สุดนะครับต้องเปิดให้สุดเลยเพราะว่า มันเป็นเกลียวอุดน้ำมันนะครับถ้าเราเปิดไม่สุดเนี่ย ตัวไอแก๊สเนี่ยมันจะออกแล้วออกไปได้นะออกคือ อาจจะรั่วออกทางเกลียวมันได้เล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเปิดให้สุดนะอ่าแล้วก็มาใช้ตัววาล์วเป็นตัวหลีเอานะครับอ่าเห็นไหม คือถ้าเราหลีอย่างเงี้ยไฟมันจะเท่ากันทั้งสองหัวเลยนะเห็นไหมไฟลักษณะจะมีเท่ากันทั้งสองหัวนะครับแต่ถ้าเราเร่งเนี่ยมันจะต่างกันนะครับหัวที่หนึ่งมันจะแรงกว่าหัวที่สองนะอ่าการใช้งานก็คือหัวที่หนึ่งจะแรงกว่านะครับการใช้งานก็คือ ถ้าเราต้องการไฟแรงๆเนี่ยเราต้องใช้ที่หัวที่หนึ่งนะหัวที่สองก็เหมาะกับ ไฟกลางนะไฟกลางไฟอ่อนประมาณนั้นนะครับ อ่าแต่ถ้าอย่างที่บอกนะถ้าเราหลีมันก็จะเบา มันก็จะกลายมาเป็นทั้งสองหัวมันจะเท่ากันนะครับก็คือถ้าใช้ไฟ อ่าน้อยนะครับไฟไฟไฟ ไฟต่ำอะเท่ากันอะก็คือใช้ได้ทั้งสองหัวนะครับแต่ถ้าต้องการไฟแรงหัวหนึ่งไฟเบาหัวหนึ่งก็เปิดสุดได้นะครับอ่าเปิดสุดทั้งสองหัวได้มันก็จะกลายเป็นแรง แรงหัวหนึ่งนะครับหัวที่หนึ่งแรงนะครับหัวที่สองก็เบานะครับอ่าเสร็จแล้ว หัวที่สองหลีได้ไหม ก็ได้นิดหน่อยครับแต่ได้ไม่เยอะนะหลีได้นิดหน่อยแต่ได้ไม่เยอะนะครับคือถ้าเราเปิดสุดเนี่ยหัวที่สองเนี่ยมันจะหลีได้เห็นไหมครับเห็นไหมมันจะหลีได้นิดหน่อยนะ อ่ามันจะหลีได้นิดหน่อยนะครับเห็นไหมครับหัวที่สองมันก็หลีได้นะ นี้นะครับ อ่าโอเคครับถ้าเราปิดหัวที่สองหัวที่หนึ่งก็จะแรงขึ้นเห็นไหมครับ อ่าพอเราเปิดหัวที่สอง หัวที่หนึ่งก็จะเบาลงนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานเตาสี่หนึ่งสี่อ่าและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการปิดเตานะเดี๋ยวผมจะปิดเตานะครับก็คือต้องปิดหัวที่สองก่อนนะ เสร็จแล้วก็มาปิด หัวที่หนึ่งนะครับ ปิดหัวที่หนึ่งนะครับ อ่าการการ การปิดเนี่ยก็คืออย่างที่ผมเคยอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะตัวอุดน้ำมันเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่งคือเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะตำแหน่งคือเขาจะอยู่ที่วาล์วเพราะฉะนั้นเขาจะมีไอแก๊สหรือน้ำมันเนี่ยค้างอยู่ในท่อเจนเนี่ยซึ่งท่อเจนมันยาวครับประมาณคืบกว่าๆนะ มันจะมีไอแก๊สค้างอยู่ในท่อเจนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเมื่อเราอุดน้ำมันไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะระบายไอแก๊สนะครับค่อยๆระบายไอแก๊สออกนะเพราะว่าเข็ม เขาก็ปิดไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะระบายไอแก๊สออกเนี่ยมันจะค่อยๆออกมานะครับผ่านระหว่างเข็มกับนมหนูนะเพราะว่าพอเราปิดวาล์วตัวนี้นมหนูมันก็ไปอุดไว้ด้วยนะครับ อ่านมหนูไปก็มันอุดไปด้วยแต่ว่ามันจะมีช่องว่างอยู่เล็กน้อยนะครับที่ให้ ให้ไอแก๊สในท่อเนี่ยมันมันระบายทิ้งนะครับเพราะฉะนั้น เตามันก็จะไม่ดับ ไปในทันทีเลยนะมันจะไม่ดับในทันทีทันใดนะครับมันต้องใช้เวลาอาจใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาทีเลยนะครับกว่าที่มันจะดับนะแล้วก็กว่าที่มันจะเย็นมันก็ใช้เวลานานนะเราอาจจะดับปิดวาล์วไว้แล้วนะครับเราอาจจะปล่อยทิ้งไปเลยสักครึ่งชั่วโมงไปเลยนะครับ ให้เขาดับแล้วก็ให้เขาเย็นเต็มที่นะครับเราถึงจะ เก็บ นะครับ เพื่อไม่ให้มันมีความร้อนค้างอยู่นะอ่า ตัวนี้นะครับก็เป็น การใช้งานก็จะเหมือนกันนะ ทั้ง สี่หนึ่งสี่ และ สี่หนึ่งสาม นะครับ มันจะเหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างกันแค่สี แต่ว่า สี่หนึ่งสี่ เนี่ยจะมีตัวตัวท่อเจนของ สี่หนึ่งสี่ เนี่ย เขาจะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยสะสมความร้อนนะ แต่ถามผมนะ กับ สี่หนึ่งสาม ที่ สี่หนึ่งสาม ไม่มีตัวนี้เนี่ย ผมว่ามันก็ ไม่ต่างกันเท่าไหร่อะ ระยะเวลาในการ ทำให้ตัวน้ำมันมันระเหยกลายเป็นไอผมว่าไม่ต่างกันเลยนะ แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ คือใช้ได้ เหมือนกันอ่ะ มีกับไม่มีก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ จากที่ผมเคยเคยซ่อมเคยเทสมานะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ อ่าตัวนี้ก็เป็นของลูกค้านะ ส่งมาให้ผมซ่อมนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะ ที่อ่าส่งเตา สี่หนึ่งสี่ มาให้ผมนะครับ ผมก็จะเอามาทำคลิปเพื่อที่จะ อธิบายวิธีการใช้งานด้วยนะครับ ส่วนการซ่อมนั้นนะครับ ส่วนการซ่อมนั้นผมก็เคยมีทำคลิปไปแล้วนะ ซึ่ง สี่หนึ่งสี่ กับ สี่หนึ่งสาม มันจะเหมือนกันนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะในคลิปที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ซ่อมเตา Coleman สี่หนึ่งสาม นะ ที่ผมทำคลิปไว้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ผมรื้อออกมาแล้วนะครับ ชุดวงชุดวาล์วทุกอย่างเหมือนกันหมด เช็ควงเช็ควาล์วท่อจงท่อเจนเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะ อ่า ถ้าใครอยากจะซ่อมนะครับ ตัวเตาสองหัวนะ ที่รุ่น สี่หนึ่งสี่ หรือ สี่หนึ่งสาม สามารถเข้าไปชมได้นะครับ ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากเพจโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube ด้วยครับ